สวัสดีครับ วันนี้เฮามากระชากหน้ากากของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหน้อยนะครับ เรื่องหมูมันแปง เรื่องโรคอหิวาหมู รัฐบาลนี่บอกว่าไม่จริง ไม่จริง ไม่เคยโกหก ไม่เคยปกปิด ปรากฏว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดมันไม่มิดครับ วันนี้มีหนังสือของภาคีคณบดีสัตวแพทย์แห่งประเทศไทย 14 สถาบันนะครับ ออกมาแถลงว่าเมื่อวันที่ 7 ธันวา ปี 64 ได้มีหนังสือถึงกรมปศุสัตว์ บอกว่าหมูที่มันตายเนี่ย พบอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือคือในหมูครับ ขอให้ดำเนินการควบคุมโดยเร่งด่วน เงียบ แถมยังบ่ปอครับ มีหนังสือจากหน่วยงานชันสูตรโรคสัตว์มหาลัยเกษตรกำแพงแสน เมื่อปี 64 เหมือนกันครับ ปลายปีนี่แหละครับ แจ้งไปยังกรมปศุสัตว์ว่า หมูที่ตายเนี่ยเขาส่งมาตรวจแล้ว วินิจฉัยว่าสุกรดังกล่าวติดเชื้อไวรัสแอฟริกา จึงให้รีบดำเนินการติดตามสืบสวนโดยเร็ว พี่น้องครับ เรื่องนี้มันขำบ่ออกครับ เพราะการที่รัฐบาลปล่อยให้ประชาชนบริโภคหมูที่ติดเชื้ออหิวาแอฟริกาเนี่ยนะครับ มันคือเอาชีวิตประชาชนเข้าไปแลกนะครับ รัฐบาลปล่อยเรื่องนี้เกิดขึ้นได้จะใด อธิบดีกรมปศุสัตว์บอกว่าผมไม่รู้ ผมไม่เห็นรายงานนี้ ไม่เคยเห็นหนังสือนี้ ปลดไปเลยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอยู่พรรคไหนครับ ปลดไปเลย หมูไม่ได้ตายตัวสองตัวนะครับ ตายเป็นแสนเป็นล้านตัว บอกว่าอันนี้ไม่ใช่โรคระบาด บ่กล้าประกาศเพราะหยังก็ ถ้าประกาศปั๊บจะต้องไปจ่ายเงินค่าชดเชยหมูครับ รัฐบาลนี่ก็เลยบอกว่าเซฟเงินค่าชดเชยหมู แต่ไม่เซฟชีวิตประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนบริโภคหมูเข้าไป บ่ฮู้ว่าหมูที่กินเข้าไปเนี่ย มันติดโรคหรือบ่ติดโรค คุณเอาชีวิตประชาชนไปแลกกับความเสี่ยงจากโรคหมูนะครับ นี่แหละครับ วันนี้เลยบอกว่าจะกระชากหน้ากากรัฐบาลนี่ออกมาให้มันชัดๆ เอาชีวิตประชาชนเป็นความเสี่ยงครับ วันนี้ความจริงชัดแล้วนะครับว่ากระชากหน้ากากรัฐบาลนี้ออกมา ปกปิดประชาชน ไม่สนใจชีวิต ไม่สนใจความปลอดภัยของประชาชนเลยครับ ครับ ออกไปเลยครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อย่าอยู่ อยู่นานเท่าใดประเทศชาติจะเสียหายเต้าอั้นครับ สวัสดีครับ